ไปคุณผู้ชมค่ะไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่านะคะ ไปร่วมทำบุญกันต่อค่ะที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมมากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
พระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกรุณมานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์
มีสองคนผัวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้าน เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์
อืม
เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่ง
อืม
แฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอะป่วย เข้าห้อง ไอ ซี ยู
อืม
เตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตัน
อืม
ก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอานิสงส์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออานิสงส์บุญอันนั้นจะได้เกิดขึ้นกับเรา
อื ม หุย
แฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่
ครับ
ก็บอกว่าอาจารย์เขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเค
หุยพระอาจารย์ผมขนลุกกัน
แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้ว
ครับผม
บอกก็อนุโมทนาให้บุญกุศลนั้นนะช่วยหนุนนำให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะ
ครับผม
ปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้อง ไอ ซี ยู ก็ปรากฏว่ามันหายยังกับปลิดทิ้งเลย
หุย
ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรเลย
อาจารย์
มันเหมือนกับมันหลุดลุบไปเลยอ่ะ
เหรอฮะหุยอาจารย์ผมขนลุกจริงๆด้วยคืออยู่ดีก็คือ
อ่า อ่า
ให้ให้เขาถวาย
อ่า
พระให้กับวัด
อ่า
และอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัด
อ่าใช่
แล้วก็หาย
อ่าแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายอีกทีเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่ โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมาย
อ๋อ
ก
ตอนแรักคือยังไม่มียังไม่มีชื่อใช่ไหมครับอ๋อ
บโยม ยังไม่มีชื่อ ก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัด
ครับผม
ก็เลยถามอาจารย์ ทำไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง ยูทูบ ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ฉะนั้นอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือก หรือไม่มีที่พึ่ง
อืม
ไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจ
เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระล้างร่างกายเนี่ยจะปลอดภัย จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับ